ฮะ นับนะ นับนะหนึ่ง สอง สาม สามหน ไรอันแม่ง่วงแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามอบความส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านนะคะสำหรับที่ทุกคนรอคอยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะร่วมทำบุญกับวัดทองนพคุณได้จะมี จุดปักธูปอยู่จุดปักธูปจุดปัก พุ่มนะคะอยู่ทางด้าน ข้างของเวทีนะคะแล้วก็ตอนนี้ขอ เรียนเชิญ นะคะ ให้ทุกท่านนะคะได้รับชม รับฟัง นะคะศิลปินในดวงใจของทุกท่านเลยค่ะน้องไรอันกาจบัณฑิตค่ะ
แม่เล็กเก็บตัวอีกแล้ว ในทีวียังหล่อแล้วคนจริงหล่อกว่านี้อีก